ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume Pretty Derby ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสกิลเขียวที่น่าใช้นะครับ โดยสกิลเขียวเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นสกิลที่ติดชัวร์ 100%นะครับ โดยมีเงื่อนไขก็คือมันต้องตรงตามสภาพครับผม โดยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับสนามนะครับผมที่เราแข่งขัน โดยถ้าเกิดเราเนี่ยรู้เริ่มต้นว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะแข่งสนามไหนครับผมเราสามารถเตรียมสกิลเขียวครับผมเพื่อที่ทำให้เราได้เปรียบในการแข่งขันรอบๆนั้นนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยสกิลเขียวครับผมเราสามารถจะเช็คได้ครับผม โดยการเข้ามาที่สนามนะครับ แล้วก็ดูเอานะครับเฮ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมโดยสนามมันจะบ่งบอกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอ่ะอย่างเช่นตรงส่วนนี้อย่างที่ทราบกันดีก็คือเป็นสนามชนิดสนามครับผมว่าเป็นสนามไกลแค่ไหนนะครับถ้าเกิด 1,600 เมตรนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของสนามไม้นะครับถ้าพันต่ำกว่า 1,600 เมตรเนี่ยก็จะเป็นสนามสั้นนะครับผมก็คือแค่ 1,200 เมตรครับตรงส่วนนี้ก็จะบอกว่าเป็นสนามประเภทไหนนะครับผมวิ่งซ้ายหรือวิ่งขวานะครับและก็แน่นอนครับผมเป็นสนามหญ้าหรือเป็นสนามดินนะครับตรงส่วนนี้ก็ว่ากันไปนะครับและแน่นอนครับผมรวมถึงสภาพอากาศโดยรวมครับโดยเราสามารถจะเช็คได้ครับผมในวันแข่งขันนะว่าวันนี้มีแข่งทั้งหมดกี่คนนะครับอย่างตรงส่วนนี้ก็มีบอกว่ามีแข่งทั้งหมด16 คนนะครับสภาพเป็นสนามประเภทฝนตกนะครับตรงส่วนนี้นะ อันนี้ก็เป็นการเช็คสนามแบบคร่าวๆครับผมทำให้เราสามารถจะรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราอ่ะจะสู้สนามเท่าไหร่นะครับผมนะแล้วก็เตรียมสกิลเขียวครับผมให้เหมาะสมครับโดยผมจะมาแนะนำสกิลเขียวครับผมมีทั้งสายธรรมดานะครับผมแล้วก็สาย PVP ครับนะโอเคครับขอเริ่มต้นจากที่สกิลทั่วไปที่คนนิยมเล่นกันก่อนเลยครับโดยสกิลแรกครับผมก็คือเป็นสกิลนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสกิลสนามดีกันละกันนะครับ โดยสกิลนี้เนี่ยจะส่งผลถ้าเกิดสนามที่เราแข่งขันอยู่เนี่ยเป็นสนามดีนะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสนามส่วนใหญ่เลยนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นสนามดีนะ อย่างเช่น การแข่งขันใหญ่ทั่วไปนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นสนามดีทั้งนั้นนะ โดย support นี้โดยสกิลนี้นะครับผมจะมีติดตัวในส่วนของตัวละคร Winning Ticket นะครับผมมาให้แต่ต้นเลยนะ และก็จะมีในส่วนของ support การ์ดดีๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ SSR นะครับนะมากมายนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสกิลสนามดีนะครับนะและก็แน่นอนเช่นเดียวกันครับผมก็ต้องมีสนามไม่ดีครับผมอันนี้เป็นสกิลสนามไม่ดีนะครับนะสกิลนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกครับผมสนามทั้งหมด3ประเภทร่วมกันนะครับผมหลักๆเลยนะก็อย่างที่บอกครับผมมันมีสนามดีใช่ไหมคราวนี้สกิลสนามไม่ดีซึ่งสกิลสนามไม่ดีเนี่ยโดนไปเต็มๆ3สกิลเลยครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสติดแค่2สกิลนี้นั้นครับผมก็คือสนามดีกับสนามไม่ดีแยกเอาเลยนะครับนะซึ่งสกิลตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของสเปจังครับผมกับวีวะก็มาติดตัวแต่ต้นเลยนะครับนะ สำหรับใครที่เล่นสกิล ใครที่เล่นตัวของสเปจังกับบิวะครับผมก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับนะและส่วนนี้ support card ก็จะมามีประมาณนี้นะครับโดยเราจะรู้ได้ไงว่าพี่ครับผมและสกิลไหนเนี่ยสนามดีสนามไม่ดีเช็คตรงไหนนะครับตรงส่วนนี้ให้ดูในข้อมูลอีกรอบนะครับผมในส่วนของตัวเกมครับมันจะมาบอกเลยนะอย่างเช่นตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะมาบอกเลยนะครับว่าเนี่ยเป็นสนามไม่ดีนะครับนะเพราะว่าจะตรงตามนี้เลยนะครับดังนั้นให้เลือกเอาจำเอานิดเดียวครับผมถ้าเกิดออกมานะครับผมเป็นสัญลักษณ์ตรงส่วนนี้นะครับนี่สนามดีครับผมในวงเล็บนะครับนี่เห็นไหมนะครับผมในวงเล็บตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกได้เลยว่ามันคือสนามดีนะครับส่วนถ้าเกิดไม่ใช่นะครับผมมันก็แน่นอนครับผมก็คือสนามไม่ดีนะครับแค่นี้เองนะครับ มีแค่สนามดีกับสนามไม่ดีดังนั้นโอกาสสกิลนี้จะติดเนี่ยส่วนใหญ่จะ 50-50 นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเกิน 50 อยู่แล้วล่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นสนามดีเยอะนะครับ ถัดมาครับผม ต่อไปก็คือสกิลนี้ครับสกิลวิ่งขวาครับสนามมันมีแค่2ชนิดเท่านั้นนะครับผมไม่วิ่งซ้ายก็วิ่งขวาเท่านั้นนะครับผมโดยสกิลนี้เนี่ยก็วิ่งขวาเนี่ยจะมีแค่การ์ดไม่กี่ใบนะ และก็สกิลส่วนใหญ่ก็จะสนามส่วนใหญ่ก็จะเป็นสนามประเภทวิ่งขวาด้วยนะครับนะ แต่ก็ถามว่ามีสนามวิ่งซ้ายไหมมีแน่นอนนะครับนะ ซึ่งแน่นอนครับผมตรงส่วนนี้เราก็แค่ไปตรวจสอบเช็คเอานะครับว่าสนามของเราเป็นสนามวิ่งซ้ายหรือวิ่งขวานะครับ แน่นอนครับผมอันนี้เป็นสนามวิ่งขวาครับผมงั้นสกิลถัดไปก็แน่นอนครับผมเป็นของวิ่งซ้ายนะครับวิ่งซ้ายเนี่ยจะมีในส่วนของเซเลสุกะติดตัวมาแต่ต้นแล้วนะครับผมรวมถึงการ์ดของซูซูกะด้วยนะครับส่วนใหญ่วิ่งซ้ายเนี่ยอยู่กับซูซูกะทั้งหมดเลยดีกว่านะครับนะหลักๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ SR card ครับผม SSR card หรือตัวของ R card ก็มีครับผมตัวละครของซูซูกะก็มีสกิลติดตัวเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าวิ่งซ้ายเนี่ยซูซูกะเอาไปครองเรียบร้อยเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือสกิลสนามหารลงตัวครับผมอันนี้เป็นหาร 400 ลงตัวนะเราก็แค่เอาสนามของเราเนี่ยหารด้วย 400 ครับหากหารลงตัวนะครับผมก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยวิ่งดีขึ้นนะครับซึ่งสกิลตรงส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของการ์ดค่อนข้างจะหลายใบครับมีติดตัวนะครับผมก็คือตัวละครของ ทาคิออนนะครับผมกับตัวของ TM Opera นะครับ2ตัวครับผมที่อยู่ด้วยกันนะครับนะ สำหรับใครที่เล่น2ตัวละครนี้ก็สบายใจครับผมว่ามีสกิล สามัญครับผมติดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนครับผมหลังจากมีหาร 400 ลงตัวแล้วก็ต้องมีหาร 400 ไม่ลงตัวเช่นเดียวกันนะครับนะขออภัยหาร 400 ไม่ลงตัวครับผมตรงส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของ TM Opera ติดตัวมาเช่นเดียวกันนะครับ TM Opera นี่เอาคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหารลงตัวไม่หารไม่ลงตัวนะครับตรงส่วนนี้นะ พวกข้อมูลสกิลสืบทอดเนี่ยกับตัวละครเนี่ยมักจะติดมาครับผมในส่วนของสืบพันธุ์ไปถึงอย่างลูกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากให้สกิลพวกสามัญพวกนี้เนี่ยก็แค่เอาตัวละครพวกนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะเป็นการส่งสกิลต่อกันมานะครับซึ่งตัวการ์ดที่หาร 400 ไม่ลงตัวเนี่ยก็มีการ์ดนิยมหลายใบเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของหาร 400 ไม่ลงตัวนะครับ ถัดไปนะครับผมก็คือความนิยมครับ ตรงส่วนนี้ก็คือหากตัวม้าเรานะครับผมได้รับความนิยมสูงสุดนะครับนะก็จะมีความสามารถในการวิ่งดีครับ และเราจะเช็คด้วยไงอ่ะพี่ว่าม้าเรานิยมไม่นิยมนะครับ ก่อนการแข่งขันนะครับผมหากเราฟังพิธีกรมันบ่นนิดนึงเนี่ยมันจะมีการบ่งบอกชื่อม้า 3 ตัวนะครับนะซึ่งม้า 3 ตัวเนี่ยเป็นม้าที่คนจะนิยมนะครับผมแทงกันนะโดยหลักๆแล้วเนี่ยม้าตัวสุดท้ายจะเป็นม้าที่นิยมที่สุดครับ ซึ่งถ้าหาก stat เราดีนะครับผมค่าประเมินเราสูงนะครับผมยังไงยังไงเราก็ได้รับความนิยมสูงสุดแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน skill ที่คนนิยมกันเยอะนะ ในส่วนของการลุยในเรื่องครับผมเพราะว่าในเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยเรารับประกันได้เลยนะครับว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นที่นิยมที่สุดนะครับนะก็มีการ์ดหลายใบดีๆเยอะเหมือนกันนะครับผมส่วนใหญ่จะไปอยู่กับทวินเทอร์โบนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าน้องแกเป็นที่นิยมเหรอครับ <laughs> โอเคนะครับ แน่นอนนะครับผมพอมีการ์ดที่นิยมสูงสุดแล้วก็มีการ์ดตัวประกอบยอดนิยมครับอันนี้ก็คือเป็นการ์ดตัวประกอบยอดนิยมนะหากเรานะครับผม มี skill นี้ครับผม และเรามีค่าประเมินต่ำสุดครับผม4ระดับสุดท้ายนะครับผมเราจะวิ่งดีขึ้นครับ ซึ่งน่าสงสารมากครับผมการ์ด skill นี้มีติดตัวในตัวของฮารุอุระระนะครับ น้องเป็นที่ไม่นิยมเหรอแหมก็ต้องบอกเลยว่า แหมตำนานไร้ชนะนี่ไม่ได้มากันง่ายๆจริงๆครับนะฮารุอุระระครับผลจากการประเมินนะครับผมไม่ติด top 4นะครับติด top 4นะในส่วนของดับด่างนะครับนะอันนี้ก็คือในส่วนของการ์ดตัวประกอบยอดนิยมกันละกันนะครับนะโอเคนะครับสีดับล่างสุดนะครับผมก็จะได้ความสามารถในการวิ่งดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเกี่ยวกับสนามของ PVP แล้วครับ PVP เริ่มต้นเนี่ยเวลาเราแข่งขันนะครับผมส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนของ Daily Race นะครับผมนะหรือการแข่งขันแบบเป็นทีมเนี่ยเราจะสามารถใช้ไอเทม5ชนิดได้พร้อมกันนะครับ5ชนิดครับผมมีอะไรบ้างครับผม1 Parfait Parfait จะเป็นการปรับอารมณ์นะครับผมซ้ายสุดเลยนะขอเริ่มจากซ้ายสุดก็คือ Parfait ครับจะเป็นการเริ่มปรับอารมณ์ตัวละครให้อารมณ์ดีนะครับถัดมาครับผมเป็นรูปตุ๊กตาไล่ฝนกับพระอาทิตย์นะครับผมตรงส่วนนี้จะทำให้เปลี่ยนสภาพสนามเป็นสภาพสนามดีนะครับผมและเช่นเดียวกันเปลี่ยน เป็นแดดออกจัดนะครับตรงส่วนนี้ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเราเตรียมม้ามามี skill ในส่วนของสนามดี หรือ skill ในส่วนของสนามแดดออกจัดนะครับก็จะช่วยได้ดีมากครับเช่นเดียวกันครับผม skill ถัดมาครับผมเป็น skill สลับให้บังคับสภาพให้เป็นสภาพฝนตกนะครับและแน่นอนครับผมและก็สภาพสนามไม่ดีติดไปด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครนะครับผมติด skill สนามไม่ดีนะครับผมรวมถึง skill ชำนาญในส่วนของการสนามฝนตกได้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน skill ที่ดีมากครับผมเพราะว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเลือกมา skill เป็นพวกสนามดีใช่ไหม เราก็สามารถเลือกมาเป็นสนามไม่ดีครับผมเป็นการตัดกำลังฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับผมไม่ขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นการเพิ่มในส่วนของความเหมาะสมในส่วนสนามของเราได้ด้วย นอกจากตัดกำลังเขาแล้วยังเป็นการเพิ่มความสามารถของเราอีกโอ้โหอันนี้คือเรียกว่าสุดยอดนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดใครมี skill ใครต้องการปั้นม้าตัวเนี้ยเป็นม้าสาย PVP ครับผมก็แนะนำว่าควรจะต้องมี skill สนามไม่ดีครับผมกับ ชอบฝนมาด้วยติดมาด้วยรับประกันเลยว่าช่วยได้ดีครับต่อไปเป็นการบังคับเลนนะครับบังคับเลนนะครับผมก็คือบังคับเข้าเลน 1 2 3นะจะอยู่ในเลน 1 2 3 ครับซึ่งแน่นอนครับผมมันมี skill ที่ถ้าเกิดเราวิ่งในเลน 1 2 3 ด้วยนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ดีมากครับนะและเช่นเดียวกันครับผมสุดท้ายครับผมก็คือ skill บังคับเลนเช่นเดียวกันก็คือ 6 7 8 นะครับโดย skill 6 7 8 เนี่ยก็จะมีเช่นเดียวกันนะก็คือมันจะมี skill ที่บังคับนะครับผมถ้าเกิดเราอยู่ในช่วงเลน 6 7 8 เนี่ยเราจะวิ่งดีขึ้นและแน่นอนครับผมเลน7เนี่ยครับผมมันจะมี skill Lucky Seven เพิ่มอีกทีหนึ่งนะกลายเป็นว่าเราสามารถจะเบิ้ล skill แบบเบิ้ลได้ด้วยนะครับนะ โอเคครับผมทีนี้เรามาดูหมวดกันดีกว่าว่า skill ที่ผมพูดถึงเนี่ยมี skill อะไรบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับอันแรกเป็น skill ชอบฝนครับนะโดย skill ชอบฝนเนี่ยก็จะมีในส่วนของ มิโนบูบองนะครับผมกับตัวของเบเจล่าไลอัสนะครับเบเจโรไลอัสนะครับตรงส่วนนี้นะก็จะมีในส่วนของการ์ด support ที่เขาแจกมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับนะก็สามารถไปหาดูได้ครับตรงส่วนนี้นะอันนี้เป็น skill ชอบฝนนะครับ ถัดมานะครับผมตรงส่วนนี้ครับผมก็เป็นหนึ่งในการ์ดครับผมที่คนนิยมเล่นเล่นกันเยอะนะครับผมก็คือวันแดดออกนะครับโดย skill นี้ก็จะช่วยในส่วนของตัวละครครับผมที่ชอบแดดออกและแน่นอนครับผมสามารถเล่นคู่กับ support skill เกี่ยวกับ battle ได้ด้วยนะครับที่เป็น skill เกี่ยวกับตุ๊กตาไล่ฝนไอ้ตุ๊กตาไล่ฝนแล้วก็เพิ่มในความสามารถในส่วนของแดดออกนะครับนะจะมีในส่วนของแอร์คอนดอร์พาซ่านะครับผมนะ โอเคนะครับถัดมานะครับผมก็คือ skill ชอบหิมะครับหิมะเนี่ยจะอยู่กับมิโนบูบงนะครับนะเป็นตัวการ์ดนะครับผมของมิโนบูบงนะครับนะใครที่ชอบในวันหิมะตกครับผมก็สามารถจะ set skill ตรงส่วนนี้ได้นะครับหิมะตกตรงส่วนนี้จะไม่อยู่ในส่วนของ PVP นะแต่ก็ติดมาในกันละกันนะครับ เห็นว่ามันเกี่ยวกับสภาพอากาศก็เลยเอามาให้ดูด้วยนะครับ แน่นอนครับผมสุดท้ายนะครับผมก็คือวันเมฆหมอกเยอะนะครับผมนะโดย skill นี้ครับผมจะเกี่ยวกับวันฟ้าครึ้มนะครับอย่างเช่นในสนามเริ่มต้นเนี่ยมีสภาพเป็นรูปเมฆนะครับผมก็จะได้ความสามารถตรงส่วนนี้ไปนะครับจะติดในส่วนของโอคุริแคปนะครับผมติดมาแต่ต้นเลยนะและที่เหลือก็เป็นพวกการ์ด support ทั่วไปที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับผมต่อมาเรามาพูดถึงในส่วนของสกิลอยู่เลนกันละกันนะครับ อันนี้จะเป็นการ์ด support ครับผมที่ถ้าเกิดเราอยู่ในเรื่องช่วงเลน 1-3 นะครับ มันจะทำให้เราวิ่งดีขึ้นครับ ตรงส่วนนี้นะ ก็จะมีการ์ดหลักๆที่ใช้บ่อยๆนะครับผมก็จะมีการ์ดของเซอุสกายครับนะที่ติดมาด้วยนะครับ และแน่นอนครับผมมี 1 2 3 แล้วนะครับผมก็ต้องมี 6 7 8 ครับตรงส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของคิงเฮโร่กับตัวของ บิวะด้วยนะครับ และแน่นอนครับผมในส่วนของการ์ด support ก็ค่อนข้างจะมีหลายใบครับผมที่มีสกิลนี้นะครับก็ลองไปมองหาดูได้นะครับ ต่อมาครับผมก็คือสกิลเกี่ยวกับอารมณ์นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยถ้ามีม้าคอตกเยอะๆนะครับผมหรือก็คือม้าอารมณ์เสียเยอะๆเท่าไหร่นะครับตัวเราจะยิ่งวิ่งดีขึ้นเท่านั้นนะ สกิลนี้ครับผมก็ มักจะเจอบ่อยๆนะครับผมในส่วนของการวิ่งสาย PVP นะครับเพราะว่ายิ่งม้ามีเยอะเนี่ยโอกาสที่จะเป็นม้าอารมณ์เสียนะครับผมตรงส่วนนี้ก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสกิลที่เรียกว่า ใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างอันนี้แล้วแต่นะครับมันอยู่ที่ว่าจำนวนม้าในรอบนั้นนะครับผมอารมณ์เสียกันเยอะแค่ไหนนะส่วนใหญ่จะใช้ในส่วนของสนามใหญ่ๆครับผมเพราะว่าสนามใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มอารมณ์นะครับซึ่งมันก็ส่งผลนะว่าจะเกิดม้าอารมณ์เสียค่อนข้างจะเยอะตามไปด้วยครับ ถัดมานะครับผมก็คือ ความนิยมของแผนครับหากเราในสนามนั้นมีม้าที่ใช้แผนเดียวกับเราครับผมมากเกิน6ตัวขึ้นไปจะทำให้เราวิ่งดีขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับผมตรงส่วนนี้มีในส่วนของไดวาสกาเลตครับซึ่งถ้าเกิดไดวาสกาเลตเนี่ยเราเลือกสายแผนวิ่งนำนะครับวิ่งนำเนี่ยเป็นหนึ่งในแผนนิยมมากๆเลยนะมีวิ่งนำกับวิ่งแทรกครับผมซึ่งเป็นแผนที่คนนิยมเล่นกันเยอะนะก็สามารถจะทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นวิ่งง่ายขึ้นนะครับ แน่นอนครับผมมีนิยมแล้วก็มีไม่นิยมนะครับถ้าเกิดอันนี้เป็นแผนที่ไม่มีม้าตัวไหนเนี่ยเล่นแผนเดียวกับเราเลยนะครับผมนะก็น่าจะอันนี้ส่วนนี้ก็คือจะทำให้เราวิ่งดีขึ้นครับซึ่งแผนเนี้ยส่วนใหญ่จะไปอยู่ในส่วนของสายวิ่งตามนะครับเพราะว่าวิ่งตามเนี่ยเป็นหนึ่งในแผนที่คนไม่ค่อยจะนิยมเล่นกันนะเพราะว่าค่อนข้างจะ หวาดเสียวนะครับนะ ดังนั้นถ้าเกิดใครนะครับผมรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นพวกเล่นพวกมาวิ่งตามอย่างเช่นโกชิปอย่างนี้นะครับก็จัดไปได้เลยครับผมรับประกันเลยว่าจะทำให้ม้าของเราวิ่งดีขึ้นนะครับนะ ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้ใน PVP เพราะว่า PVP เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยวิ่งตามเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครใช้แต่ถ้าเกิดใน เนื้อเรื่องเนี่ยครับผมส่วนใหญ่แม่งจะมีม้าที่ชอบเลือกสายวิ่งตามตามไปด้วยทำให้ skill นี้ไม่ค่อยทำงานนะครับ หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผมความจริงมันมี skill มากกว่านี้ครับผมอย่างเช่นเล่นตามสนามนะครับซึ่งไอ้ตามสนามตรงส่วนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ยากและก็ไม่เป็นที่นิยมนะครับสิ่งที่ผมเอามาให้วันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นหลักๆที่เขานิยมอัพกันมานะครับโอเคหลักๆนะครับผมหากใครชอบคลิปแนวนี้ครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามนะครับผมและความผมจะมาอัปเดตครับผมคัดสรร skill ที่เหมาะสมครับผมรวมถึงแนะนำการ์ดที่จะใช้นะครับให้เหมาะกับมาทุกท่านนะสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นก็จะสามารถสนุกกับการเล่นได้ครับ วันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
乙女の純情高なりすぎたら堪忍響け響く夢たちのチャンプル。